วันนี้นะคะเราจะมาทำไอติมกันเนี่ยค่ะกำลังใส่โอ้โหเละมากอย่าไปสนใจ เราไม่เอาที่ความเละเราเอาที่ความอร่อย สามรส
สามรส นี้นะคะ
ตากล้องชิม
ตากล้องไหนดูสิไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โดนเละหน่อยนะคะ
เราทำไม่เป็นนะ
ใช่แล้วมันไม่เกี่ยวที่ความสุขกับความหรอกค่ะ
ตากล้อง
ตากล้อง เดี๋ยวตากล้องขอชิมก่อนนะคะโอ้ยตากล้อง
แม่อยู่
ไหนชิมดิ มีความ อร่อยนะรสสตรอเบอรี่
เราจะใส่อันนี้ลงไปด้วย
อร่อยนะ
เฮ้ยมันโดน
ก็ทีนะคะพอดีพ่อแม่เขาเชียร์ทีมบาเลย์บอลกันอยู่ค่ะ
วอลเลย์บอล
แล้วเราได้ไหมล่ะ
อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะ
เราเสียแต้มนะ
นั้นเราไปรอที่โต๊ะกันเลยนะคะ
โดนเตรียม
นี่เขาจะเตรียมเราดูก่อนนี่ดูสิ 1 2 3บีเอ้ย
เฮ้ยไม่ออก
ตากล้องช่วยนะคะตากล้องช่วยก่อน ตากล้องว่ามันทำไม่ได้นะ
โดนไม่โดนก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
พี่รู้ละ
ขอชิมอีกรอบนะตากล้องอ่ะโอ้ย
นี่
ไหนดู
ใส่น้ำแป๊บเดียว
นี่นะคะ
เอ้ยอย่ากิน
เฮ้ยตากล้อง
รู้นะไอ้คนภาค
แล้วเราไปรอที่โต๊ะกันเลยนะคะ
วอลเลย์บอล
มันยังรู้เลยใช่ไหม
มันรู้ว่า
อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะ
จีนเนี่ย เขา พร้อมเล่นเสมอทุกตัว
กินอะไรกัน
ไอติม
เต็ม
นี่นะคะโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยนี่นะคะนั่นมีซอสของตะกร้อโอ้ยหล่นบะ
พอย
นี่เราจะลองชิมกันอีกรอบนะ คราวนี้เราอันนี้
เราเอารสกล้วย
อ้าย
กล้วย
ไหนยังไม่เห็น
นี่ อร่อย
ไอ้ข้าไม่เห็นนะ
นี่ไง
มันจะลุ้นทำไมวะ
รสสตรอเบอรี่
ไม่อะไรของน้องไม่เห็น
ลูกแพ้อยู่แล้ว
เนี่ยค่ะรสกล้วย
เดี๋ยวกรรมการโดนโห
นี่รสสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเวลาจบเกมปุ๊บกรรมการโดนโห
อร่อย
มันได้รสชาติแล้วค่ะ
แล้วมันโดนมือหลายรอบแล้วนะเว้ย
โดน
ลูกเดียวมันชนะแล้วเนี่ย
ก็จบ
นี่เราจะลองชิมรสกล้วยอีกรอบ
เดี๋ยวนี่ รสสตรอเบอรี่
นี่รสกล้วยนะคะนี่ดู อร่อย
นี่รสกล้วย
มันก็จะปิดเกมใช่ไหม
แอบพอยละ
มันจะปิดเกมให้มันจบไงใช่ไหม
แต่คงมากินเลยไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ๋อไม่ยอมให้มันง่ายๆเนาะ เออ
นะคะรสสองรส
ได้รสชาติ
เด้งกลับมาอีกนะ
รสองุ่นกับสตอเอ้ย
ลง
กล้วยสตรอเบอรี่หมดละ
ก็ยังจะเอาเนาะ
นี่นะคะอุ้ย
เอาความสะใจไง
เราถ่ายไม่ดีหน่อยเราเป็นคนไม่เรียบร้อย
ตีพวกนี้ก็รู้ว่าแพ้ยังจะกระโดด
รู้เลย ขอเวลานอก
เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ให้ดูเป็นรสส้ม
ใครอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นรสส้ม
ของเราเล่นดีอยู่แล้วทีมขอเวลานอก
ขนม
เขาทำไมแค่ลูกเดียว
อ้าวจิตวิทยาไง
มันเป็นรุ้งอ่ะ อร่อย
สิทธิ์เขา
เดี๋ยวกินให้หมดเลยนะคะ
ห่างกันตั้งเยอะถ้าเกิดว่า
พอเราเสิร์ฟอีกทีก็ออกก็แพ้
จะจบคลิปนะคะ
ถ้าชอบอย่าลืมกด
เลยเข้าใจยัง
แค่ 20 เอง
subscribe กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์
เขาไม่ได้กลัวเราหรอกถึงเราจะลูกกับลูกกับมันมันก็ไม่
แชร์ บ๊ายบายเดี๋ยวให้ดูหน้าตากล้อง
ไม่ได้กลัวแต่ว่าสิทธิ์เขา
กลัวหรอก
อีโอ้ย
นี่ หน้าตากล้อง
รู้ตัวไงว่า
แล้ว
ตากล้อง
รู้ไหมเนี่ย
อย่า
มัน
รู้ไหมเนี่ย
ลืมกด subscribe กดไลค์
รู้ตัว
กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
กัด ปากกัดฟันแล้วเนี่ยดู
เนี่ยก็กล้องจับไง
หน้าตากล้อง
กล้องมันคนไทยไง
กล้องจับสโลมันจะแตะกันเลยนะ